นั่งเลยใช่ไหม เออ งั้นขอช็อตแรกพี่สายฝนขอถ่ายรูปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นั่งพับเพียบ ใครอยาก ได้ standee บ้างคะ
I will help you. Same size ไง
อยากได้เนาะ
Ready?
อ่ะ ก็แจกไปเลยสิคะ
เสร็จเลย เย้
เอากลับยังไงอ่ะ
เอากลับยังไง
ไม่เป็นไร ให้มันเป็นปัญหาของเขาถูกต้อง ให้เป็นปัญหาของเขา จับค่ะ
จับมามามาน้องออมมา together together เดี๋ยวฉันจับ Are you say stop? บลูทูธ5 4 3 2 stop
เออ อ่ะ แอดแอด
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 แอดแอดเลขที่ออกก็คือ
เออ
059
ทำเหมือนซะด้วย 059 ค่ะ 59
เฮ้ยพูดอีกรอบหนึ่งได้ป่ะเดี๋ยวพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามเลขที่ออก
สล็อต 059
059
ครับผม
จริงดิ
โอ
เจ๊
้
เขามาจากขอนแก่น
ใช่
ขอนแก่นว้าว
ตอนเขาออก
ยินดีด้วย
มาเขาจะเป็นลมนะคะ
เอามันต้องแกะมันต้องแกะ
แล้วจะออกกลับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวแกะให้ทีหลังนะมันต้องแกะนิดนึงแต่ว่ายินดีด้วย เธออาจจะต้องซื้ออีกใบหนึ่งให้น้อง
โอ
เจ๊
้
เขามาจากขอนแก่น
ใช่
ขอนแก่นว้าว
ตอนเขาออกมาเขาจะเป็นลมนะคะ
ยินดีด้วย เอามันต้องแกะมันต้องแกะ
แล้วจะออกกลับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวแกะให้ทีหลังนะมันต้องแกะนิดนึงแต่ว่ายินดีด้วย เธออาจจะต้องซื้ออีกใบหนึ่งให้น้อง ให้น้อง
ไม่ต้องโหลดใต้เครื่อง
อุ้ยพังพอดี
ไม่รู้ล่ะ
เป็นปัญหาของ
เป็นมัน ยินดีด้วยนะคะแตะทีนึงก่อนแตะทีนึงก่อนถือว่ารับ เออรับ